สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะมารีวิว ของกินนะคะ เป็นน้ำค่ะ เมื่อกี้จำไม่ได้ว่าน้ำหรือนม นี่ค่ะน้ำอันนี้ค่ะ อุ๊ยมีของอยู่ น้ำอันนี้รสชาติ เปรี้ยวเปรี้ยวเพราะมันทำมาจาก เลมอนนั่นเองค่ะ แล้วมันก็มีนี่ด้วย รังผึ้ง
เอฟอะไร
รังผึ้งนะคะ พอกินรวมกันเหมือนน้ำส้มโอ เหมือนน้ำโออิชิเลยค่ะ แต่เปรี้ยว
เหรอคะ
หวานหวานนะ ไม่หวานเท่าไหร่ แล้วหนูจะพูดว่าหวานทำไม พี่ปิง ทำไม ตรงนี้มันเร็วอ่ะ ทำไมอันนี้มันเร็วอ่ะ
ไม่รู้
ASMR น้ำนี้ เปรี้ยวแล้วก็รสชาติเหมือนน้ำโออิชิมากเลยค่ะ สดชื่น กู แล้วหนูจะสดชื่นยังไง ดู เห็นน้ำไหม มันไม่ได้แช่ตู้เย็น แล้วมันจะสดชื่นได้ไง เดี๋ยวให้ดูคนเปิดเพลงค่ะ ขอที่ชาร์จออก คนเปิดเพลง นี่เลยค่ะ คนเปิดเพลง นี่ iPad เขาค่ะ นี่ค่ะ iPad เขา จะเดินไปใกล้ๆกันนะ ใช้จอใหญ่ ยังไงก็ไม่รู้ TikTok TikTok ใครอ่ะพี่ ไม่ใช่ TikTok ค่ะ แต่เป็นเฟซโอ้ย ไม่ใช่เฟซ
อืม
นี่ค่ะ
Stop.